Чудо, чудо, колотушек. Я тащусь от колотушек.
สวัสดีครับผมแอมจานกับเกม Phantasy Star Online 2อีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาลง TA Lillipa กัน ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเราก็ได้ลงป่า1ไปแล้วรอบนี้ก็จะเป็นป่า2เองนะซึ่งมีคนถามว่า TA คือ quest อะไร ซึ่งมันเป็นคำย่อมาจากคำว่า Time Attack Quest จะเป็น quest ที่ไว้สำหรับหาเงินของเกมนี้เลยทีเดียว ซึ่งเป็น quest ที่หากินเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งใน1 quest นี่ก็จะรีประมาณ 22 ชั่วโมงใช้เวลารี 22 ชั่วโมงอะซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับทีมงานทั้ง 4 ท่านนะ ก็เป็นหน้าตาเก่าๆทั้งนั้นนะ ก็มีตามลำดับนะพี่ซากิฮะ โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเป็นไงฮะพี่ซากิสบายดีไหมฮะ
เงียบกริบ
แล้วก็เงียบไปอะนี่เดี๋ยวว่าไม่มีไหวพริบในการตอบแต่คนต่อไปก็คือพี่สองนะก็เจ้าเก่านะ
ไม่ได้ตอบช้านะ
ครับ ผมแอดมินทางทะเลครับหิวอะไรก็แวะมานะครับ
ไม่ใช่เซเว่นนะพี่
<laughs>
ใครมันมาซะเอะ
ออกไปครับออกไป
ออกไปฮะออกไปฮะเดี๋ยวเราเซ็นเซอร์จะเซ็นเซอร์
ออกไปครับ ออกไปครับไม่ต้องครับ
จะเซ็น
เซนเซอร์ไปด้วย
เซอร์เซ็นเซอร์ <laughs> ลิ้นพันว่ะเซ็นเซอร์หน้ากับชื่อมันไว้นะเราก็จะไม่ให้มันออกสื่อเด็ดขาดนะเสียงมันออกไปแล้ว แล้วคนสุดท้ายก็คือคุณกบฟาเวเลยฮะถือถังแรปปี้มาเต้นด้วยนะในนามของคิริโตะแล้วนะเอาไว้อะไรนะยืนไว้อะไร
โอ้โห
ไว้อะไร โอเคก็ถ้าไม่ทำการเสียเวลา
ไอ้หน้าเหมือนคนข้างหลังเลยว่ะ
อุ้ยน่ารักว่ะ
ยางอะ
อุ้ยอุ้ย ร้อนว่ะร้อนว่ะ
โอเค โอเคครับเข้ารีบเข้าประเด็นก่อนที่จะกระเด็น
โอ้เรื่องอะ
โอเคแล้วเราก็เนี่ยเราก็จะต้องมารับ quest ก่อนนั่นเองซึ่ง quest เนี่ยรับจากคนนี้ เกหัวแดงของเราอะ
รอไม่ใช่เจ๊ครับเป็นตุ๊ด
นี่ก็จะมี quest อยู่แล้วซึ่งถ้าเป็นมงกุฎคือเราเคยผ่านไปแล้วอันที่เป็นสีฟ้าสีฟ้าคือเรารับแล้วสีแดงคือเป็น
ตูด
quest ใหม่ไม่ได้รับโอเครับไปก่อนรับดองไว้ฮะไม่เป็นไร
จอไว้100 ปีก็ยังได้นะครับคุณ
เซิร์ฟมันไม่ปิดสักก่อนไอ้100 ปีของพี่เนี่ย
เซิร์ฟไม่ปิดเลย
เซิร์ฟไม่ปิดโอเคลงไหม ทีนี้ที่เหลือก็ต้องไปรับ quest นะซึ่ง quest นี้ก็รับไปทั้งซ้ายและขวาโอเคตรงนี้ใกล้แล้วไปรับทางซ้าย
どのクエストにしますか？
อย่าไปรับข้างนอกนะข้างนอกไม่มีนะ
เออใช่ใช่ไม่มีต้อง
เออโอ้
ฮะ
มีคงมหา
เฮ้ยไม่น่าจะมีรับข้างนอกไปเออสะดวกสบาย
ถ้ามีคงมหาเทพมากอะเพื่อน
เนี่ยนี่เป็น quest ลิลิป้าทีเอ็นลิป้าอ่ะกดเริ่มทันทีไป
ใช่แบบ
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมเลเวล8นะ ก็เหมือนกับตอนนั้นนะครับ
よろしくお願いします。
พอดีพี่สองเปลี่ยนเป็นคลาสสองแล้ว เลเวลก็รีไปเป็นเวลหนึ่งก็เวลได้ขนาดนี้สุดยอดแหละโอเคไป
เดินไม่เป็นอ่ะลืม
เราจะไม่ทำการตัดออกทั้งสิ้นนะฮะ fail ก็คือ fail ละ <laughs> fail ต่อหน้ากล้องเลยจะเป็นยังไงนะ
เกิดเป็นโกโก้คัน
เกิดเป็นกบก็คันโอ้ในที่สุดคุณกบแม่งก็พูดได้สักทีนะ
โอ้
อีกบมันใบ้เลย
ถ้า fail
ฮะเอาไปเลยลัปปี้ <laughs> ลัปปี้ฉันเลือกนาย
อัปเกรด fail
บึ้มบึ้มเลย
เดี๋ยวกินยาหน่อยแล้วกัน
กินยาชูกำลัง
บำรุงกำลัง
ยาชูกำลัง
เป็นไรไม่สบายเหรอ
M100 M ดื่มแมกนัมเข้าไป
ดื่มแมกนัม
อ๋อนึกว่าไม่สบายเห็นบอกกินยา
บัฟก่อนปื๊ดโอเค ยาเราเยอะใช้ไปก่อนนะ
วันนี้ก็มีกุ้งมา มีเทมปุระมาฝากนะครับ สักตัวหนึ่ง
น่ารักอ่ะ โมเอโมเอ
อุ้ย
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ย
หลอน หลอนกันเนี่ย
นึกว่าริว
ต่อกันเนี่ย
ทำรัวๆกบวึ้งวึ้งวึ้ง
นึกว่าริวโกะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมซื้อยา
เออ
โอเค นี่ก็
ขี่ทางแรปปี้
ขี่ถังอัดประตูเนี่ย
ลอยเนิบๆลงเยี่ยม
เจอทาง
ไป
เฮ้ยดรอปได้เมื่อวานเราต้องเฮือหน่อยไม่ได้
อ๋อ
กาลีน่าทอล์กนี่ที่เคาะทั้งวันเลยประตูบ้านพังหมดแล้ว
พี่ก็ปิดเสียงดีนี่หนูปิดเสียงแล้วเนี่ย
ถูกบ้าง
เออ
โอเค เราก็นะครับ มาสู่จุดแรกใช่ไหมครับ
คู่นึงยังไม่เสร็จเลย
จุดจุด
เข้าใจเน็ต TOT ด้วย
ทีโอทีไม่ผิด
แก
มันเป็นความผิดของที่เขียด
ด้วยความเป็นของทีเค
โยนขี้ให้กูอีกแล้ว
สองระวังระเบิด
เฮ้ยระเบิด
เนี่ยเมื่อเรามาแล้วใช่ไหมก็จะมีถังระเบิดตรงนี้ซึ่งไอ้พวกนี้มัน ระเบิดไปหมดแล้ว
ใครทำไม่ใหญ่
ตรงนี้
ดูกูดินี่กู
รู้
เมื่อทำลายมอนตรงนี้นะก็ต้องมาเปิดสวิตช์ตรงนี้เอาพี่สองจัดการ
ยังเดินไม่ถึงไหนเลย
เราเองดีกว่า
อย่าไปอยู่ใกล้นะถ้าอยู่ใกล้เนี่ย ประตูจะปิดก็โดนขังอยู่ในนั้น
เข้าไป อ้าวลาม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 เอา
ลาม
ลา
โอ้
ใช้ยาพร้อมกันอีกนะ พี่
อร่อยจัง
เดี๋ยวกันนะมันโยนขึ้นฟ้าแล้วพี่อร่อยได้ไงอ่ะ
<laughs>
อะไร
<laughs>
โยนขึ้นฟ้านะพี่
เดี๋ยวเรากดเองเดี๋ยวเรากดเอง
ตรง
พอดี
รู้ได้ไง
นี้ก็
ว่า
มันอร่อยเคยกินนะ
เราตั้งโปรแกรม Auto Talk เอาไว้ไง
ตรงนี้ก็เมื่อลงมาจะมีสวิตช์แล้วก็จะมีโดมตรงนี้ซึ่งถ้าไม่ทำลายโดมเนี่ยก็ monster ก็จะเกิดแล้วก็
โอ้โหโดมหล่อมาก
ไม่ได้โดมประกรณ์ล้ำ
เฮ้ยกล้าทำลายโดมได้ไง
คนละโดมเว้ย
มันโดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้น ต่างแล้วปี้หนักเกินไป
โอ้ตายตาย
เนี่ยฆ่า
นี่สวยสวย
monster ให้หมดแล้วกดสวิตช์ตรงนี้ฮะแล้วก็ไปต่อเลย
ตอนนี้ up one gear เรียบร้อยแล้วตีทีนึงโคตรสวย
กระตุกอ้อ
ตาย
อ้อกระตุกอ้อช็อต
เด็กแว้นมันละปี้
ตาย
แชปโอเค นี่เวลนี่ผมยังแค่เวล8นะยังยิงแรงได้ขนาดนี้
ได้ข่าวว่า subclass นี่เวลแบบ
เนาะ เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้นะครับอย่าลืมกดด้วย
ตรง นี้กดสวิตช์เหมือนเดิม
คนญี่ปุ่นกดเร็วมากเลยครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นใช้ auto นะครับ
ฮะ
เพราะผมจำได้นะเคยเห็น auto E auto เก็บอยู่นะเคยเจออยู่
อ๋อ
โคตรเร็วอ่ะคือแป๊บเดียวเสร็จเลยอ่ะประมาณ 1วิ
วิ เดียวอ่ะวิกว่า
แต่
เรากดได้แค่ห้าวิได้แค่
เราก็จะตรงนี้เมื่อกดตรงนี้แล้วก็จะมีสวิตช์ตรงนี้สังเกตดีๆจะเป็นสวิตช์ตรงนี้มีตรงนี้ ยิงยิงยิงมันยิงมันโอเค
ได้1 จุดแล้วแต่
ตรงนู้นน่ะ
โอเคเคล็ดลับฮะมี
จัดการเอง
ทางลัดนะใครจะไปทางไหนแยกเราไปข้างบนเองมากบไปกับเรามาเอามึงยิงระเบิดอ่ะเอายิงระเบิดดิ
มา เรารับมือเองเอา
อันนึงมันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงฝั่งฝัน
จัดการต้องจัดการให้ monster ให้หมดนะไม่งั้นประตูก็จะไม่เปิด
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
ซึ่งตัวนี้จะเป็นทางลัดนั่นเองนะ
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นวีดบึ้มอย่าบอกว่าอย่าเพิ่งขึ้น
เอ้ยนี่โหกระโดดได้เป็นไร ไม่ตาย
นี
บินบิน่ บิน
ฟอมัส นูบ นูบ นูบอยู่ไหนวะ
บ้าเปล่าเนี่ย
รู้จักว่าแลปปี้แอร์ไลน์รู้จักว่า
<laughs> แบบเปีย
ปีอะไร
มา
สายการบินและปี
บินเนอะ
เที่ยวไหนเที่ยวไหนไหนไก่ก็บินได้
เฮ้ยและปีแหวนแหวน
เอา
มาทำไมเนี่ยลุง ยันตรงยันตกกันเลย
ยานตุงเฮ้ยไม่ใช่อะ
ยานตุงยานยายมีตูดด้วยเหรอคะถึงตุงได้
ยาน
ยัง
อันนี้กดไหมสวิก
เฮ้ยเขา ทำอะไรอ่ะ
กด
จากนั้นนะครับตอนที่ผมอยู่คือ
วิ่งกลับวิ่งกลับ
C3 ใช่ไหมครับจากนั้นก็พวกเขาก็จะรีบวิ่งกลับมาทันทีนะครับ
ช่างมันเถอะมันมาช่วยยิง
ไม่น่าช่วยนะจากสภาพ
มีอาจจะกระตุกเล็กน้อยนะ
ผู้งานผู้งาน
What the fuck event โอเค
ภาษาศัพท์นะครับกระตุกมันเป็นภาษาพูดนะครับพี่น้องชาวไทย
อะไรนะ
ภาษาเทคนิคเราเรียกมันว่าเฟรมตก frame rate ตก
อืม
อ๋อแต่บ้านเรียกกระตุก
แถวบ้านเรียกว่ากระตุก ถ้า
กระตุกกระตุกกระตุก
นิ่งๆหน่อยก็คือแหลก
กระตรู
อีกหน่อยแม่งดีเลยดีเบ
ดีบี
ดีดี ดีดี
Revolution
โอ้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 ปืนใหญ่
เนี่ยตรงนี้จินต้องกดสวิตช์ด้วยนะแต่พี่สองกดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะ
ด้วยน้ำแห่งแรปปี้โอ้ยถังแตกเลยเหรอ เจอพลังแห่งแรปปี้เข้าไปถังก็แตกเลย
พลัง
ถังแตกนี่
นึกว่าพลังแห่งรักซะอีกอะเนี่ย
เงินไม่พอใช้อ่ะ
ถังแตกนี่คือแบบตังค์ไม่พอใช้ใช่ไหมถังแตก
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ช่วงนี้ช็อตถุย
ใช่ใช่ ถุย
ถ้าช่วงนี้เชก็มาแวะได้นะครับ
เซเว่นที่เป็น
ได้ข่าวว่าเซเว่นมันปิดเที่ยงคืน
ยิงไอ้นี่ก่อนเร็วยิงมาริโอก่อนเอ้ยโดม
มาริโอ
เอา
เอามาริโอมาจากไหน
เอาไมโอที่ว่าโดด
หล่อหล่อหล่อเท่ากัน
เหยีย บเต่าอ่ะ
ไอ้นั่นมันรูจิ
ตึ๊ด ตึ๊ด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 
มีไม่ใช่เหรอมาริโออ่ะ
มี
ก็มาริโอเหยียบเห็ดแบนเลยอ่ะ
แอด
แบตเหลว
แต่เหยียบเต่าน้ำตัวเองตายเออ
มันตำเท้าไงตำเท้าตายอะไรเงี้ยโอ้โห
เจ็บเจ็บทะลุตีน
น่าจะตำยาตายก็ได้
เจ็บเจ็บตีจุงไป
เจ็บติ เจ็บติ ทำไมมาริโอไม่ใส่รองเท้าเหล็กวะ
อะไร
ถามมันดูดิ
มาริโอทำไมไม่ใส่รองเท้าเหล็ก
รองเท้าเหล็ก
อืม
โอเคเมื่อโจมตีมอนตรงเมื่อกี้แล้วนะก็ เดินมาได้ชิวๆเลยอะ
ไอ้สองสับคาร์ดอะไรวะเทคเหรอ
เทคดิ
เออนี่เราฟอส
เดซับ
เด็กที่จะเปิดตอนกลางคืนเนี่ย
เดส ตอนนี้แรปปี้เป็นที่ต้องการของผู้พันแซนเลอร์มากเพราะว่า
อะไรวะ
จะเอาไปทำไก่ทอด
ไก่ไม่พอ
ไก่
<laughs> รู้นะรู้
ไก่ยังไม่พอ
ตายตาย
ไก่ไม่พอกินแล้วต้องเอาแรปปี้
ตรงนี้ก็คือตี
เขาบอก
monster ให้หมดฮะ
ว่านักเป็น
ถ้าหมดดงตรงนี้ก็สามารถไปยัง area ต่อไปได้เลย แต่ว่าไอสังเกตนะไอเนี่ยไอกับระเบิดที่ม่วงๆเนี่ยมันมีสวิตช์เปิดของมันอยู่แต่ เราจะไม่เปิดมันนะเสียเวลา
มันคือ ไม่ใช่กับระเบิดมันเป็นถังแก๊ส
แก๊สอ้ายส่งแก๊ส
ถังแก๊สถังระเบิด
เปิดนี่เดี๋ยวรู้
โดนเข้าไปนะครับ damage ลดลง 25% ของเลือดตัวเอง
อาจจะตายได้
ถ้าโดนทีเดียว3ลูก พรวดนี่แบบมึงได้เกิดใหม่เนี่ย
เปิดนี่เดี๋ยวรู้เลยจะเห็นคนคนหนึ่งเขาไล่ยิงถังระเบิด
มีแค่คนเดียวนี่แหละ
ใช่ มันจะเป็นแบบ คนที่โดนก็จะ airline ขึ้นไปเลยวู
คือแบบสู่ความเว้งว้างอันไกลโพ้น
คือแบบไม่ต้องไปซื้อตั๋วไม่ต้องไปซื้อตั๋วเที่ยวบิน
ไปไหน
เครื่องบิน
เลยครับตรงนี้ก็บินแล้วครับ
ได้เลย
I believe I can fly
I believe I can fly มีแหลกมีแหลกแหลกโชว์
นักปี้เลย
โอ้ยอะไรกัด
โอ้
โมกะโมกะ
มดหรือเปล่า มด
ในอาชีพ
โมโม
โมกะอันนั้นมันเรื่องโรซาริโอเปล่าไม่รู้
ปาลิลีโมกะโมกะนะ ฟังไม่ออกเลย
เฮ้ย
นี่คาถาเรา
ใจ
แข็งแกร่งที่สุดในจักรยาน
คาถา คาถาวันเดอร์
จักรยาน
คาถา
จักรยาน
คาถา
จักรยานเนี่ยนะ
แดง
ยานเลยทีเดียวโอ้ย
อะไรยานพี่
อีกตัวอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
เอ้าไม่โดน
มาแข่งกันเหน่อไม่ใครเหน่อเก่ง
จักรยาน
อืม
แข่งกันเนอร์แข่งกันทำไม
ผมไม่เคยเนอร์นะผมบอกไง
จริงหรือจริง
ผมไม่สนใจกูจะรอก
เดี๋ยว
โอ้เด็กแว้นแรปปี้แว้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตั้งไว้เลยเวลาใส่วิกอะ รับแซบ
โอเค
พลังแห่งแรปปี้
โดยพลังแห่งแรปปี้จะ ลงขันแกเอง
ขัน
ลงขัน ลงขันนี่ต้องเก็บรายเฉลี่ยไง
ใช่เออโอ้ อะ
ลงขันนี่ตอนเช้าวะนั่นมันไก่ขัน
แล้ว
เอาเล่นเองตอบเองเออแปลกคน
เออแปลกคนไว้ วันนี้นะครับ
มันที่แบบ
โอ้โหในซังเงนบาโยริเล่นเองตอบเองครับ
แต่ว่าปฉายาพี่เกก็หายไป
ดูพี่เป็นคน
โอเคต่อครับต่อครับ
หลังจากเซิร์ฟหลุมปิด เดี๋ยวก่อนไอเรียซ่อมเลย
ต่อครับจากนั้น สอง เมื่อเข้าสู่อะไรอะเข้าสู่ area 2แล้วก็จะทำการแยกทางแล้วแต่จะจัด
ก็มีทางไปทาง C5 แล้วก็
ทำใจอะเดินยังไง
D6 ซึ่งเอ็มจังไปเป็นแต่ D6 แต่ E2 ตัวนั้นมันไปแล้วงั้นเราก็จะไป C5
นี่
โอ้ยไม่เคยไป C5 ทำไงเนี่ย
รอเลย ว้าว congratulations
กดกับดักให้ด้วยแล้วกันนะ กดปิดกับดักอะ
กดกับดักนี่กดน้ำมัน
no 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 hook break
เอ๊ะสวิตช์อยู่ไหนเว้ย โอ้
เฮ้ยโดนเซนเตอร์บอกวะ โอ้ยโอ้ยนึกว่าโดน
คองโกเดส
คองโกเดสนี่คองโกตาย เฮ้ย
ไอ้
ติดมือแล้วตอนนี้วะ
ไม่ใช่ติดมือหรอกโดยไอ้ข้างหลังตีเนี่ย
สองคนนั้นน่าจะมันนะแล้วก็ไปคนเดียวเลยนะส่วนพี่ตะกี้ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะไรเนี่ย
เหี้ย เฮ้ยเอ๋วิ่งดิเอ๋
โอ้โหตีเต็มเลยตี
โอ้พระเจ้าระเบิดตบตบตบแล้วก็หนี
หนึ่ง
บึม
ฉันไม่รู้ฉันไปตรงกลางไม่เป็น
เอานี่ดี
อู้ค้าง
พี่ทำใจดีๆไว้ บึมทำใจดีๆไว้
Attack on Titan ภาคลูกอรุณของสัมออน
อ่อน
ตาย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 
สงสัยต้องแวนและเดินมันไม่ได้เรื่องมันไม่ได้เรื่องเลย
เอ้ยรอตุย
ไม่รู้เรื่องเลย
รอตุยตูดนายในห้องน้ำชาย
และดอก
เยอะไปเยอะไป
อย่า อย่า
พอ
อย่าลา
อะไรเยอะไป
อย่าล้ำน้ำในกา
สองดาวสิ
ไอ้ยี่กูเลเซอร์อ๋อ
ขอ บอกอะไรให้คิม
ตายตายตาย
ท่านคิมขอได้ทุกอย่าง
แม้กระทั่ง
เอ้ยกันโอ้โห
แม้กระทั่งเมีย
เฮ้ยใครก็ได้กดสวิตช์ให้หน่อยได้ไหม
สวิตช์อยู่ไหนอะ
ลองหาดูอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
ไม่มีอะไรเลย
โดนล็อก แหละ
โดนล็อก
ใค
ตาย
เป็น
รสงสัยถ้าโดนเลเซอร์จะเป็นยังไงนะคือถ้าโดนแล้วปุ๊บทางก็จะปิดเองโอ้เราจะไม่เป็นอ๋อ ดีเร็วอุ้ยเกือบไปแล้ว
เรารับหน้าที่ไปทางนี้เอง
โอ้ยโซเทียนเจ้าข้าพ่อข้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามาเฮ้ย
17 จิ๊บจิ๊บน่ะ
จงเชงจงเชงจงเชง
ช่องเชงช่องเชงช่องเชง มีช่องเชงด้วยโอ้มุ้งมิ้ง
ช้าก่อน
เอ้ามัน เดินลงไปได้
จริงๆหัวโซเทียนพ่อของเจ้า
เฮ้ยซอกเทียนคือพ่อของเจ้า
ที่เคยตายแล้วเป็นเจ้าผู้เหยินหัวหน้าพักเลนขาว
แล้วทำไมแกมาทางนี้กันวะเนี่ยเอาค้าง
อ้าว
หาย หรือเปล่า
ไอ้กบมึงจะตามมันไป
เอาแล้วมันก็ไปตามเลเซอร์แล้วไปอยู่ตรงนั้นเลเซอร์ก็โดนโอ้ยพวกนี้ไอ้มอนพวกนี้มันกวนฉันแล้ว
กรัม
ว้าย
กบมึงจะกบ
กรัม
ลงไปนะ
นายจะเข้ามาทำไมครับเนี่ย
มันเปลืองเวลา
ลงไปนะพี่
แหลกก็แหลกเปลืองเวลาเร็วๆ อย่าลีลาดิโอ้ โอ้
เดี๋ยวเสียงเขาแย่แบบ
โอ้เลเซอร์โอ้
ไอ้กบเอ้ยจะเข้ามาทำพระแสง
โดดไปแล้ว
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ตายไปแล้วเนี่ย
โดนฟาด
เอาออกมาได้ปะวะ
เฮ้ยปิดเลเซอร์หน่อย
ไม่ได้เราเหยียบไว้อยู่
เลเซอร์โอ้โหเราไม่ตีมาแล้วนี่เนี่ยยืนรอได้ไหมขอยืนรอแล้วจุดๆนี้นะรอมันมาหาเราเองนะขี้เกียจแล้ว
มันไม่ออก
โอเคนะ
สีขาว
โอเคนะแล้วเมื่อกี้ก็ฆ่ามอนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการไปเปิดสวิตช์แต่ซึ่งสวิตช์ทางนี้อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยสวิตช์ทางนี้อยู่ไหนไม่เคยมาทางนี้
สวิตช์อยู่ที่โซน C3 เอ้ยใช่ C3
แล้วถึงแล้วถึง
เจอแล้วเจอแล้ว
ถ้าเป็น C9 ก็ผมเลิกไปแล้ว
C9 10
ที่นาย
คนละเกมกันแล้ว
นี่ก็ต้องโหลด
โอเคกดแล้ว
เอาละครับ
พร้อมยัง
เป็นหน้าที่
ไปแล้ววาร์ปมาแล้ว
โอเคไป ตรงนี้จะมีสวิตช์อยู่ประมาณตรง
โอ้โหไม่
E 2 C 3แล้วก็จะมีตรง E 3
เดี๋ยว
อยู่2ปุ่มนะคะ
เกือบโดดลงไปแล้วเมื่อกี้
โย่ what's up ไปกันแล้ว
ด้วยน้ำแห่งแรปปี้ข้าจะลงทันเจ้าเอง
โอเคตรงนี้เราก็เดินลงไปนะ อยู่ทางนี้ลำบาก
ไอ้รีบผมไม่รอแบบคนอัดก่อนเลยอะ
โคตรอัดเลย
ตอนนี้เราไปก่อนตอนนี้นะครับเข้ามาเจอเขาเรียกว่า Terminator
เอาเฮียกดผิด
สำหรับคนที่มาทาง C5 เนี่ยมันจะอาพับตรงนี้แหละเดินต้องเดินมาอีก
ที่สอง มาแม็กมากันดีกว่า
ปัง สักครู่สักครู่รอยแอมก่อน
โอเค
ตอนนี้ปั๊มเวลก่อน
เรอรอ เฮ้ยต้องใช้ปืนใหญ่โอ้ตั้ง
ไอพวกนี้มันเกิดเรื่อยๆสบายเลย
ด้วยนาแห่งแรปปี้ข้าจะลงทันเจ้าเอง
โอ้
โอเคมาไอเรื่องสุดท้ายอะให้ตีตัวนี้ไมเซอร์นะ
เอา
พานไมเซอร์
จะไปตุยตูดในห้องน้ำชาย
ไปยูจันโฮ ไอ้ใส่วิกบูเลตอ้าวเชนก็ได้อ้าว
นี่
ไม่พูดท่อนทำเพลงแล้วเราจะตีมันให้ตายไปเลยทีเดียวนะ
อ้าว
ตายเรียบร้อยแล้วไวแล้ว
อ้าว ตายแล้ว
เร็วเยอะเยอะจัด
พูดพร่ำทำมิวสิกกันเลยทีเดียว
พูดพร่ำทำแจ็คเลยทีเดียวนะ
ไปเอง นะ
ฮะ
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 ฮะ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 
ฮะฮะ
ฮะ
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป
แต่ไอเนียนมันต้องเข้าดงหญ้าในด่านป่าเว้ย
หายตัวได้
เออแล้วกดหมอบ
โอเคก็ จบไปสำหรับการลง TA ลิป้าในด่านนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่
เราจบแล้วเหรอ
จบแล้วสิ เสร็จภารกิจแล้วก็จบสิถามไม่เรื่องคือ
เอาละ
เลยแล้วก็ไว้เจอกับแอมจังใหม่คลิปหน้าโอเคแล้วคลิปนี้ก็จบเท่านี้บายบายโบกมือก่อน
It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget.